ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้หมอคุยกับคุณแอนนานิดนึงนะคะ
ค่ะ
คุณแอนนาผ่าตัดต้อกระจกนะคะ แล้วก็ใส่เลนส์ชื่อ Vivity นะคะใส่ไปแล้วครบ1เดือน
ดี ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ดีค่ะหมายถึงว่าเวลาเราอ่านหนังสือหรืออะไรเนี่ยมันเราไม่ต้องพึ่งพาแว่น
ค่ะ แล้วมองไกลขับรถ
เรา มองไกลขับรถเนี่ยใช้ได้เลยค่ะดีค่ะ
ค่ะกลางคืนขับรถเป็นยังไงคะ
กลางคืนขับรถปกติดีค่ะ
เพราะจริงๆอ่ะตอนแรกที่เราคุยกันก่อนหน้าที่จะทำต้อกระจกอะค่ะ ก็คือเดิมเนี่ยคุณแม่เป็นคนที่ใส่แว่นทั้งมองไกลมองใกล้ใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่จะต้องใช้
แต่ตอนนี้คือกลายเป็นว่าก็ดีไม่ต้องมีแว่น
ต่อไม่ต้องพึ่งพาแว่นนะคะ
ค่ะที่เลือกเลนส์ตัวเนี้ยจริงๆแล้วส่วนหนึ่งที่คุยกันตอนนั้นก็คือว่าเป็นคนที่ยังขับรถกลางคืนใช่ไหมคะ
ดีค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอกว่าคือเลนส์เนี่ยมันจะมีกลุ่มที่เป็น
ค่ะ
trifocal ที่มันมีวงเยอะๆกับตัวเนี้ยจะเป็นเลนส์ที่ตรงกลางมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนโดนัทอะค่ะที่เราอธิบายไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือตัวเนี้ยข้อเสียของมันก็คือว่าจริงๆอ่านใกล้เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากๆ แต่ว่าออกมาเนี่ยจริงๆออกมาอ่านได้ดีแบบดีกว่าที่คิดไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะไม่ต้องพึ่งพาแว่นเลยค่ะเพราะว่า
เล่นมือถือสบาย
เล่นมือถือสบายอ่านตัวเล็กๆไปซูเปอร์มาร์เก็ตมอง
ค่ะ ก็อ่านได้
instruction อันเล็กๆเนี่ยได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็อย่างขับรถกลางคืน
ค่ะ
คือจริงๆที่เลือกเลนส์ตัวเนี้ยเพราะว่าเหมือนกับค่อนข้างกังวลเรื่องว่ากลางคืนยังขับรถอยู่
ก็ณปัจจุบันที่ขับกลางคืนก็ดีค่ะไม่ต้องใช้แว่นเลยค่ะ
นี่ขนาดแค่เดือนเดียวนะคะแสดงว่าปรับตัวได้ดีอยู่ค่ะ
อ่าค่ะ ค่ะ
กลางวันก็ขับได้สบายแล้วเรื่องเคืองตาอะไรก็ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ สบายค่ะ ก็ไม่ค่อยเคืองอะไรเท่าไหร่มีแต่แห้งๆเราก็หยอดน้ำตาเทียมไป
โอเคแล้วแต่ดีกว่าช่วงวีคแรกๆไหมคะ
นะคะ ดีค่ะดี
ดีเลยค่ะ
แรกๆอาจจะกังวลอยู่แต่ตอนนี้ปรับได้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ดีเลยค่ะขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณคุณหมอค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ